ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 831 ขอโทษนะ ถึงทีข้าบ้างล่ะ ตอนที่ 6 ตอนนี้มันยังเป็นช่วงเวลาเช้าอยู่ ถนนใหญ่ในเมืองหลวงของแคว้นหยาน จึงเต็มไปด้วยผู้คนที่เดินผ่านไปมา ในขณะนั้นเสียงกรีดร้องแสบแก้วหูก็ดังขึ้นจากในกลุ่มคนที่พลุกพล่านจอแจ ผู้คนจากทุกทิศทางต่างมองตรงไปยังต้นเสียงนั้น พวกเขาเห็นผู้เยาว์ที่ใบหน้าซีดขาวคนหนึ่งกำลังกรีดร้องโหยหวน พลางตะเกียกตะกายฝ่าฝูงชน เสียงวิงวอนขอร้องที่ดังออกจากปากของผู้เยาว์คนนั้นทำให้ผู้คนบนถนนต่างชะงักค้างอยู่กับที่ด้วยความตกใจและประหลาดใจ ดูจากหน้าตาและเสื้อผ้าของผู้เยาว์คนนั้น ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นผู้เข้าร่วมการแข่งขันในศึกประลองวิญญาณ ซึ่งทุกคนต่างสงสัยว่าทำไมจู่ๆผู้เยาว์คนนี้ถึงมาปรากฏตัวที่นี่ พร้อมกับกรีดร้องด้วยถ้อยคำที่น่าตกใจให้คนมากมายบนถนนได้ยิน ศึกประลองวิญญาณอันยิ่งใหญ่มักจะดึงดูดความสนใจของทุกคนในเมืองหลวงในทุกๆปี ทว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในศึกประลองวิญญาณปีนี้นั้น ผู้คนต้องเคยได้ยินมาบ้างไม่มากก็น้อย เพื่อปกป้องศิษย์คนหนึ่งจากสำนักศึกษาเฟิงหัว องค์รัชทายาทได้แอบบังคับให้ศิษย์จากสำนักศึกษาอื่นถอนตัวออกจากการแข่งขัน ซึ่งข่าวลือพวกนั้นก็ได้กระจายไปทั่วทุกมุมของเมืองหลวงเรียบร้อยแล้ว แต่สิ่งที่ผู้เยาว์คนนั้นพูดอยู่ตอนนี้ มันได้กระตุ้นความสงสัยในใจของคนที่อยู่บนถนนให้มากขึ้น เมื่อชายที่ไล่ตามเจ้าซุนเห็นเขาวิ่งเข้าไปในฝูงชน พร้อมทั้งกรีดร้อง และพ่นคำพูดพล่อยๆออกมา ใบหน้าของเขาก็มืดมนทันที ชายชุดดำที่เพิ่งก้าวตามหลังมา ก็แทบจะหมดสติไปด้วยความโกรธอย่างที่สุด เมื่อได้ยินสิ่งที่เจ้าซุนพูดออกมา เฮ้ย ไอ้โง่บัดซบนั่นมาพูดอะไรตรงนี้ จัดการปิดปากมันเดี๋ยวนี้ซะ อย่าให้มันได้พูดอะไรออกมาอีก ชายชุดดำโกรธจนหน้าซีด เขาไม่เคยคิดฝันเลยว่าจะมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น จนทำให้เรื่องบานปลายเกินควบคุมถึงขนาดนี้ได้ ฝูงชนแออัดยัดเยียดกันอยู่บนถนน พร้อมทั้งเสียงของเจ้าซุนที่ดังแสบหู ตอนนี้คนจำนวนมากได้ยินคำพูดพวกนั้นแล้ว ผลลัพธ์ของมันจะเป็นอย่างไร ชายหลายคนกระโจนเข้าใส่เจ้าซุนที่อยู่กลางถนนทันที พร้อมกับมีดในมือ พวกเขาต้องการจัดการกับเจ้าซุนให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ไม่รู้ว่าทำไม ผู้เยาว์ที่ดูตื่นตระหนกและกลัวจนลนลานคนนี้ ถึงได้ลื่นอย่างกับปลาไหล เขาเคลื่อนผ่านผู้คนที่เบียดเสียดอยู่บนถนนอย่างคล่องแคล่ว ทำให้ผู้ที่ไล่ตามไม่มีโอกาสเข้าใกล้เขาได้เลย และปากของเขาก็ยังกรีดร้องอยู่ตลอดเวลา พ่นถ้อยคำบัดซบพวกนั้นออกมาไม่หยุด เหตุการณ์เกิดขึ้นเพียงแค่10 กว่านาทีเท่านั้น ร่างของเจ้าซุนก็หายไปท่ามกลางฝูงชน ส่วนคนที่ไล่ตามมาก็ไม่มีทางเลือก นอกจากกลับไปพร้อมกับความเดือดดาล แต่การไล่ตามอย่างไม่ปราณีของพวกเขา ก็ไม่พ้นสายตาของผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนที่อยู่บนถนน และด้วยถ้อยคำพูดที่เจ้าซุนกรีดร้องออกมาขณะที่หลบหนี การคาดเดาแปลกๆก็เกิดขึ้น และแพร่กระจายไปทั่วอย่างรวดเร็ว ซึ่งเมื่อได้ยินการคาดเดานั้น ผู้คนจากเขตประลองที่หนึ่งก็สร้างทฤษฎีสมคบคิดขึ้นทันทีที่การแข่งขันในวันนั้นจบลง สำหรับผู้เยาว์ที่คู่ต่อสู้ของเขาสละสิทธิ์ครั้งแล้วครั้งเล่า ในที่สุดก็ได้ต่อสู้แล้ววันนี้ ซึ่งการต่อสู้นั้นเอง เขาก็ได้แสดงพลังที่น่าเหลือเชื่อและน่าตกใจ นั่นก็คือพลังวิญญาณขั้นสีเขียว ด้วยพลังอันเหนือชั้นของอูเสวียทำให้พวกชอบสอดรู้สอดเห็นเริ่มคิดว่าสถานการณ์มันแปลกๆ พลังขนาดนี้ไม่มีความจำเป็นใดๆเลย ที่เด็กคนนี้จะต้องลอบทำเรื่องเช่นนั้น ในขณะที่ทุกคนกำลังงุนงงอยู่นั่นเอง ข่าวอีกอันหนึ่งก็แพร่กระจายราวกับไฟป่า ตอนเช้าในวันเดียวกันนั้น ผู้คนได้พบเห็นผู้เยาว์คนหนึ่งที่สวมเครื่องแบบของสำนักศึกษาหัวหวัน ถูกไล่ตามฆ่าอยู่บนถนนใหญ่ในเมืองหลวง พร้อมกันนั้น ผู้เยาว์ที่ถูกตามล่านั้นก็กรีดร้องอ้อนวอนอยู่ตลอดเวลา และจากคำพูดอ้อนวอนของเขาได้บอกถึงข่าวสำคัญอีกอย่างหนึ่งว่า การสละสิทธิ์ของคู่ต่อสู้คนก่อนๆของอูเสวียไม่ได้เป็นฝีมือขององค์รัชทายาท แต่เป็นคนอื่นที่ไปข่มขู่คู่ต่อสู้ของอูเสวีย และบังคับให้พวกเขาสละสิทธิ์พร้อมกับโยนความผิดไปให้กับองค์รัชทายาท เมื่อนำข่าวที่น่าตกใจทั้งสองมาเชื่อมโยงเข้าด้วยกัน ภาพทั้งหมดก็ถูกเปิดเผยออกมา และแพร่กระจายไปราวกับไฟป่าที่ถูกลมแรงโหมกระหน่ำ นำพาข่าวนี้ไปยังทุกซอกทุกมุมในเมืองหลวงของแคว้นหยาน ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 832 ขอโทษนะ ถึงทีข้าบ้างล่ะ ตอนที่ 7ในเมืองหลวงของแคว้นหยาน ที่นั่งอยู่หลังโต๊ะสูงในห้องทรงพระอักษร คือจักรพรรดิองค์ปัจจุบัน ใบหน้าของเขาซีดเผือดไร้สีเลือด ขณะที่มองไปยังชายชุดดำที่กำลังคุกเข่าอยู่ตรงหน้าโต๊ะทำงานของเขา เขาโกรธจนหน้าเขียว กำมือแน่น ข่าวในเมืองหลวงเพิ่งจะมาถึง และที่อยู่บนม้วนกระดาษ คือบันทึกเหตุการณ์ในวันนั้น ข่าวลือและกระแสลมในเมืองหลวงได้เปลี่ยนไปแล้ว ไหนว่าจัดการทุกอย่างได้อย่างดีไม่ใช่หรือ จักรพรรดิหรี่ตามองดูชายชุดดำและปาม้วนกระดาษใส่หน้าของชายชุดดำคนนั้นทันที ชายชุดดำก็ยังคงคุกเข่านิ่งอยู่บนพื้น ไม่กล้าพูดโต้ตอบอะไรออกมาแม้แต่คำเดียว ข้าสั่งให้เจ้าไปทำงานให้สำเร็จ แล้วเจ้าไปทำอะไรฮะ นี่มันหมายความว่ายังไง นี่มันอะไร ทำไมศิษย์ของหัวหวันถึงไปโผล่ที่ศึกประลองวิญญาณได้ แล้วเจ้าเด็กที่ชื่ออูเสวียนั่นก็แสดงพลังวิญญาณขั้นสีเขียวออกมาอีก นั่นไม่ใช่การบอกทุกคนหรอกหรือว่าคำโกหกทั้งหมดก่อนหน้านี้เป็นแค่เรื่องตลกน่ะ แถมยังปล่อยให้ความจริงถูกเปิดเผยออกมาไม่พอ ไอ้พวกลูกน้องปัญญาอ่อนของเจ้า มันทำบ้าอะไรหลังจากนั้น คนทั้งกลุ่มปล่อยให้ศิษย์หัวหวันไปวิ่งบ้าคลั่งอยู่กลางถนนพ่นเรื่องเหลวไหลพวกนั้นออกมาได้ยังไงกัน พวกเจ้าคิดว่าข้ามีเรื่องปวดหัวไม่พอหรือไง รู้ไหม พวกเจ้าทำให้เรื่องมันยิ่งอื้อฉาวมากขึ้นกว่าเดิมอีก จักรพรรดินั่งอยู่บนเก้าอี้ เขาหายใจแรงด้วยความโกรธอย่างมหาศาลที่กำลังเดือดพล่านอยู่ภายในใจ ดวงตาสีแดงก่ำของเขาจ้องเขม็งตรงไปยังชายชุดดำที่กำลังคุกเข่าอยู่บนพื้นตรงหน้าเขา ชายชุดดำถึงกับตัวแข็งทื่อ เขาก้มหัวลงต่ำมากยิ่งขึ้น เรื่องนี้เป็นความผิดพลาดของกระหม่อมเอง กระหม่อมไม่คิดว่าศิษย์จากหัวหวันจะกลับคำพูดกระทันหันแบบนั้น กระหม่อมส่งคนออกไปสืบหาที่อยู่ของเจ้าซุนแล้วพะยะค่ะ ถ้าเราเจอตัวเขาเมื่อไหร่ เขาจะต้องเสียใจแน่ๆ หลังจากเจ้าซุนก่อความวุ่นวายขึ้นในเมืองหลวงแล้ว เขาก็หายตัวไปเลย เพื่อจะจับตัวเจ้าซุน พวกเขาจึงไปเฝ้าอยู่ที่โรงเตี๊ยมที่พักของสำนักศึกษาหัวหวัน แต่หลังจากที่รออยู่ทั้งคืน พวกเขาก็ไม่เห็นวี่แววของเจ้าซุนเลย เพื่อป้องกันไม่ให้เรื่องบานปลายไปมากกว่านี้ พวกเขาจึงทำได้แค่ส่งคนออกค้นหาตัวเจ้าซุนทั่วทั้งเมืองหลวงแบบลับๆ แต่หลังจากค้นหาไปทั่วเมืองหลวง พวกเขาก็ไม่เห็นแม้แต่เงาของเจ้าซุน เหมือนกับว่าเจ้านั่นหายตัวไปจากพื้นโลกนี้แล้ว ไม่ว่ายังไงก็ต้องหาตัวเจ้าซุนคนนั้นให้เจอ องค์จักรพรรดิหรี่ตาพูด พร้อมกับสกัดกลั้นความโกรธเอาไว้ในใจ อีกอย่างเราทำเรื่องนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว พลังวิญญาณของเจ้าเด็กคนนั้นถูกเปิดเผยออกมาแล้วด้วย ถ้าเรายังขืนทำต่อไป ก็มีแต่จะถูกหัวเราะเยาะ ไม่มีใครเชื่อว่าผู้ใช้พลังวิญญาณขั้นสีเขียวจะต้องการความช่วยเหลือเช่นนั้นจากเล่ยเฉินหรอก ในที่สุด องค์จักรพรรดิก็หัวโล่ง พอจะคิดอะไรได้ สำนักศึกษาเฟิงหัว กลายเป็นจุดสนใจในเขตประลองหลายเขต เขาเองก็ได้ยินมาบ้าง แต่ไม่คิดว่าผู้เข้าแข่งขันที่อายุน้อยที่สุดจากสำนักศึกษาเฟิงหัว จะมีพลังที่น่ากลัวเช่นนี้ด้วย พะยะค่ะฝ่าบาท ชายชุดดำก็ตอบรับ องค์จักรพรรดิก็สูดหายใจเข้าลึกๆ สถานการณ์ที่สำนักศึกษาเฟิงหัว เกินกว่าที่ข้าคาดเดาเอาไว้ในตอนที่พวกเขาสนิทสนมกับองค์รัชทายาท ในเมื่อไม่มีทางที่เราจะใช้ประโยชน์จากคนของสำนักศึกษาเฟิงหัว ให้บรรลุวัตถุประสงค์อื่นได้แล้ว งั้นเราก็พยายามดึงพวกผู้เยาว์ที่มีพรสวรรค์สูงพวกนั้นให้มาเป็นพวกเราแทน องค์จักรพรรดิพูด พร้อมกับหยุดอยู่ครู่หนึ่ง สีหน้าโกรธเคืองของเขาหายไปแล้ว ในขณะที่ริมฝีปากกลายเป็นรอยยิ้มเอ็นดู ช่วงนี้ลูกฟ้านอยู่แต่ในวัง น่าจะออกไปผ่อนคลายบ้างสักเล็กน้อย เขาควรจะใช้ประโยชน์จากศึกประลองวิญญาณที่ยังแข่งกันอยู่ ไปคลุกคลีกับคนเก่งๆจากสำนักศึกษาต่างๆบ้าง เผื่อจะได้เลือกคนเก่งๆมาอยู่ข้างกายคอยคุ้มครองเขาในอนาคตได้ เมื่อพูดถึงองค์ชายสี่ แววตาขององค์จักรพรรดิก็อ่อนโยนขึ้นมาก แล้วเรื่องขององค์รัชทายาทล่ะพะยะค่ะ ชายชุดดำถามอย่างระมัดระวัง สีหน้าขององค์จักรพรรดิก็ดูบึ้งตึงขึ้นมาทันที ให้เรื่องมันซาลงก่อน รอจนกว่าจะถึงการตัดสิน10คนสุดท้ายในศึกประลองวิญญาณ จากนั้นค่อยดำเนินการต่อ เจ้ากับคนของเจ้าเพิ่งจะก่อเรื่องวุ่นวายขึ้น ถ้าขืนยังทำต่อ จะทำให้เกิดความสงสัยโดยไม่จำเป็นขึ้นมา